สวัสดีค่ะ แฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะย้อนไปดูนะคะในการจัดกิจกรรมของทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ในโครงการให้ความรู้ด้านการเมืองการปกครองแก่เยาวชน ผ่านสภาจำลองสัญจร ซึ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นก็เรียกว่าสัญจรไปหลายโรงเรียนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปให้ฟังรวมทั้งความรู้สึกนะคะของน้องๆที่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้ แล้วก็การที่จะนำไปต่อยอดในกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ คนแรกนะคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสภาจำลองสัญจรของทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ก็คือ น้องสุพัชยาชัยถานะคะ เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนสันกำแพง และยังเป็นประธานนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ รวมถึงเป็นประธานเครือข่ายเด็กและเยาวชนวุฒิสภากลุ่มภาคเหนืออีกด้วย เราไปฟังความรู้สึกของน้องกันเลยค่ะ
ค่ะก็หนูได้มาเข้าร่วมกิจกรรมของวุฒิสภาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะในเรื่องของเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแบบว่าภัยจากภัยสิ่งแวดล้อม
อืม
ซึ่งในที่นี้เนี่ยหนูก็ได้เห็นเล็งเห็นถึงตระหนักถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมว่าโลกเรากำลังจะร้อนขึ้นนะ โลกเรากำลังจะสลายไปนะ ถ้าเรายังไม่ได้ตระหนัก ถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขปัญหา หนูก็เลยคิดว่าเออหนูจะน่าจะได้นำเรื่องนี้ไปบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆด้วยนะ
อืม
แล้วก็ในวันนี้ค่ะหนูก็ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของบทบาทหน้าที่สำคัญของวุฒิสภา ก็รู้สึกว่าหนูได้เข้าใจแล้วก็ได้ตระหนักถึงในเรื่องของเอ่อคนไทยเนี่ยเรามีสิทธิหน้าที่เป็นของตัวเองนะ เราต้องไปเลือกตั้ง หรือว่าเราต้อง ในอนาคตเราอาจจะต้องเป็นสวนะ เพื่อพัฒนาประเทศของเราไปด้วยกันค่ะ
อืม อ๋อค่ะมาดูแล้วอยากเป็นสวเลยนะคะ
ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าหนูมาดูงานวันนี้แล้วหนูก็รู้สึกว่า
อืม อืม
ท่านสวเท่มากค่ะ หนูก็อยากเป็นแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่มาเยี่ยมที่วุฒิสภาตอน
ครั้งแรกเลยค่ะ
อืมค่ะค่ะก็ได้ประสบการณ์กลับไปแล้วกิจกรรมยังมีถึงวันพรุ่งนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วหลังจากกลับไปเนี่ยคิดว่าจะเอาไปต่อยอดยังไงได้บ้างอะคะประสบการณ์วันนี้
หนูก็คงจะต้องเอาประสบการณ์นี้นะคะ ไปต่อยอดให้กับเพื่อนๆภายในสภาของหนูก่อนค่ะ หนูก็ต้องเริ่มจากกลุ่มเพื่อนๆของหนู ให้เพื่อนๆของหนูเนี่ยมีความรู้ในด้านนี้ ถ้าเพื่อนๆของหนูมีความรู้ในด้านนี้และตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆของหนูก็จะนำไปขยายผลต่อในระดับโรงเรียนของเราต่อไปค่ะ แล้วก็การที่หนูได้เป็นประธานสพมเนาะ หนูก็จะเอาเรื่องเอ่อเรื่องที่ได้รับความรู้ทั้งหมดในวันนี้ ก็ไปเผยแพร่ต่อภายในกลุ่ม
อืม ค่ะ
ประธานสภานักเรียนสพมด้วยค่ะ
อืมค่ะอ่าทำถึงการทำงานที่ผ่านมาบ้างนะคะเรามีการวัดประเมินผลโครงการแต่ละงานที่เราทำไปยังไงบ้างไหมคะ
มีค่ะ การวัดประเมินผลงาน
อืม
การวัดประเมินโครงการของเรานะคะก็
อา
อย่างโครงการล่าสุดที่ทำนะคะ ก็เป็นเรื่องของการ Stop Bully เนาะ
อา
ก็ อย่างเริ่มแรกโครงการเนี่ย เราก็ต้องมีการสำรวจก่อนค่ะ จากแบบสอบถามว่า เออ เคยมีคนโดนบูลลี่ไหม โดนบูลลี่ในรูปแบบไหนบ้าง ก็เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ของการถูกบูลลี่ในโรงเรียนเนี่ยมีถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์หนูก็เลยจัดทำโครงการ
อ๋อ
Stop Bullying เกิดขึ้นค่ะ ก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของนวัตกรรมโครงการ ดังนั้นพอพวกหนูได้เริ่มทำโครงการไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ได้มีการหามติ
อืม
หา แล้วก็มีการร่วมกันหาสาเหตุผลกระทบวิธีการแก้ไขจากทั้งโรงเรียนมา
อืม
แล้วก็นำมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ค่ะ
ดังนั้นทุกคนในโรงเรียนนะคะ ก็จะตระหนักถึงวิธีการแก้ไขปัญหานี้
อืม
ตระหนักถึงผลกระทบของปัญหานี้ แล้วก็รู้ถึงสาเหตุ ทุกคนก็จะช่วยกันแก้แก้ไขปัญหา ทุกคนก็จะตระหนักถึงในปัญหา ดังนั้น ผลกระทบจากหลังจากที่ทำโครงการไปมันก็จะลดลงค่ะ ก็มีการสำรวจหลังจากทำโครงการแล้ว
อืม
พบว่าลดลงเหลือแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แสดงว่า ในการทำโครงการเนี่ยนะคะเราก็ต้องศึกษาเหมือนวิจัยเหมือนกันทำทดลองวิทยาศาสตร์โครงการหนึ่งเลยนะคะ ในการทำงาน
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วที่เราทำในโครงการนี้ค่ะจากการสำรวจนะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า อะไรที่ เป็นเป็นเรื่องที่แบบการ บูลลี่กัน ที่ตอบคำถามมาที่เราเจอปัญหาแล้วก็วิธีการที่เราแก้ปัญหาเราใช้วิธีการยังไงคะที่จะส่ง ข้อมูลข่าวสารไปให้กับในเครือข่ายเราอะ
ค่ะวิธีการแก้ปัญหาการบูลลี่ของพวกหนูนะคะ
อืม
จะไม่ใช่การที่พวกหนูแกนนำเป็นคนคิดกิจกรรมการแก้ไขปัญหาขึ้นมา
อืม
ไม่ได้เป็นคนคิดกันเองค่ะ
อืม
พวกหนูนะคะ ก็จะมีการถามถึงสภาพปัญหากับทั้งโรงเรียนค่ะ ทั้งทั้งหมด สองพันแปดร้อย กว่าคน หนูก็ได้มีการถามถึงสาเหตุของการเกิดปัญหาผลกระทบ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งพวกหนูเนี่ยก็จะนำวิธีการแก้ไขปัญหาจากการที่ทุกคนในโรงเรียนหนูมีส่วนร่วมในการช่วยกันคิดเนี่ยนำมาจัดเป็นกิจกรรมช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งในที่หนูคิดว่าเป็น ถือว่าเป็นกระบวนการประชาธิปไตยอย่างหนึ่งเลยค่ะ ในการมีส่วนร่วมดังนั้น ถ้าหนูนำไปนำวิธีการนี้ไปเผยแพร่ต่อในระดับเครือข่ายของหนูหนูคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ทุกคนจะได้ทำแบบนี้ เพราะว่าการที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ก็แปลว่าทุกคนจะ
อืม
มีความตระหนักในด้านของการแก้ปัญหามากขึ้นค่ะ
ค่ะการแก้ปัญหานี่ก็คือการให้ความรู้หรือว่าให้ข้อมูลยังไงนะคะ
และคนที่สองนะคะ ไปพูดคุยกับทางด้านของน้อง วัฒธิกรคำมุกค่ะ เป็นประธานสภานักเรียนจากโรงเรียนวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ร่วมกับทางวุฒิสภาบ้างนะคะ ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ย ในส่วนของทางวุฒิกรเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็เริ่มแรกนะครับ ผมได้เข้าแข่งขันตอบปัญหาวุฒิสภาการเมืองการปกครองไทยนะครับ
อืม อืม
ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนั่นเองครับ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยครับกับรองเลขาธิการวุฒิสภานั่นเองครับ ก็เลยได้มาจัดกิจกรรมสภาจำลองครับที่โรงเรียน
อาค่ะ ในสภาจำลองนี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหมคะเขาทำอะไรบ้าง
ครับ ก็ในสภาจำลองนะครับ ก็ได้ความรู้เยอะเลยครับ ก็จะมีการมีการประชุมสภาจำลองนะครับ
อืม
มีการแบ่งพรรคมีการดีเบตนโยบายต่างๆครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็เหมือนเหมือนจริงเลยเหมือนอยู่ในสภาเลยว่าอย่างนั้น อืม
ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ ทำไปนานหรือยังคะสภาจำลองเพิ่งล่าสุด
ยังไม่นานครับ เพิ่งทำครั้งแรกครับ
อืม ค่ะพอทำกิจกรรมตรงนี้แล้วอะค่ะเราคิดว่าจะไปต่อยอดยังไงบ้างคะ
ผมว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญกับการเมืองการปกครองไทยครับ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ต่อไปครับ
อืม อาค่ะ แล้วจริงๆเนี่ยในสภานักเรียนเราอะค่ะถามถึงเรื่องของการบริหารบ้างวณิกรก็ถือว่าเป็นประธานสภา ตัวเองมีหลักในการบริหารสภานักเรียนยังไงบ้างคะในเรื่องของการนำประชาธิปไตยมาใช้อะค่ะอืม
ครับก็ผมเอ่อก่อนเลยนะครับ พื้นฐานคือหนึ่งความรู้ครับ
อืม
ผมประชาสัมพันธ์ความรู้แทบจะทุกเที่ยงวันเลยครับ เพราะว่าอยากให้นักเรียนในห้องเอ่อในโรงเรียนนะครับ
อืม
มีความรู้ก่อนเป็นเบื้องต้นครับ
อืม ค่ะ
สองครับคือความเข้าใจครับ นักเรียนทุกคนควรมีความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบโรงเรียนครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดครับ
อืมค่ะ และในกลุ่มเวลาเราประชุมสภานักเรียนนะคะบทบาทของวัฒกรเนี่ยทำอะไรบ้างคะเวลาแบบเพื่อนถกเถียงกันเนี่ยเรามีวิธีการยังไงคะในการแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ
ครับถ้ามีการถกเถียงกันเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะใช้ประชามติครับ
อืม
เราก็จะฟังเสียงทั้งสองฝ่ายครับ แล้วก็จะให้สภาโหวตครับว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนนะครับ
อืม อืมค่ะก็ก็เหมือนเหมือนอ่าให้โหวตเลยนะคะว่าควรจะไปทิศทางไหนยังไงอ่าค่ะ
คนต่อมานะคะ น้องทศธรรมจุฑาเกตจากโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีที่มาเล่าถึงประสบการณ์ทำงานในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกับทางด้านของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ
กิจกรรมแรกที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกับสภานะครับ
อืม
เป็นเป็นการนำเสนอผลงานการดำเนินงานประชาธิปไตยในโรงเรียนนะครับ
อืม อืมค่ะ
ตอนนั้นก็เหมือนกับการนำเสนองานทั่วไปเลยครับ แต่ว่า
อืม
สิ่งที่ได้นอกจากการที่เราได้เข้าไปนำเสนอผลงานแล้วเนี่ย เรายังได้รู้จักแล้วก็สร้างเครือข่ายกับผู้นำประชาธิปไตยคนอื่นๆ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมรัฐสภาด้วยครับ
อ๋ออันนี้เดินทางมามาร่วมงานที่กรุงเทพเลยใช่ไหมคะเมื่อไม่นานมานี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
อาค่ะเป็นยังไงบ้างคะมีเอ่อชอบตรงไหนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะที่เข้ามา
ส่วนตัวผมเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกประวัติศาสตร์หรือว่าการเมืองการปกครองอยู่แล้วนะครับพอได้เข้าไปถึงสถานที่จริงได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกับสภาก็เป็นความประทับใจอย่างมากเลยครับ
อืม อืม อืมค่ะอันนั้นเป็นเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่มาที่รัฐสภา
ใช่ครับเป็นเป็นครั้งแรกเลยครับในสภาใหม่สัปปายะสภาสถานนะครับ
อืม อ๋อค่ะอ่ะแล้วนอกจากนี้ล่ะคะได้ทำกิจกรรมเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยอะไรอีกบ้างไหมคะ
ที่เป็นล่าสุดนะครับได้
อืม
มีโอกาสร่วมกิจกรรมตอบปัญหาของทางวุฒิสภาเช่นกันนะครับ
อา ค่ะ ๆ
ซึ่งถ้าถ้าถามว่ามันเป็นประชาธิปไตยยังไงเนี่ยผมก็คิดว่าการที่นักเรียนได้หาความรู้หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองแล้วมีโอกาสได้นำความรู้นั้นมาใช้มาแลกเปลี่ยนมาถกเถียงก็เป็นเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งแล้วนะครับ
อืม อืม ค่ะ อา
แล้วก็ล่าล่าสุดนี้ครับก็มีกิจกรรมสภาจำลองสัญจรที่ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภามาที่โรงเรียนเราด้วยครับ
มาอืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ แล้ววันนั้นน้องโขงได้ทำอะไรบ้างคะ ในกิจกรรมครั้งนี้
ในสภาจำลองสัญจรก็ได้รับเกียรติให้เป็นประธานสภานะครับ
ใช่ อา อ๋อ ท่านประธานนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้ว เอ่อ ในการทำงานเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ประถมนะคะ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย อาสา เอ่อ เป็นผู้นำของเพื่อนๆ มี เรามีหลักเกณฑ์ในการทำงานร่วมกับคนมากๆยังไงคะ ส่วนตัวของน้องโขงเองแล้วบริหารจัดการยังไงคะ
ในในส่วนของการบริหารจัดการคนก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ยากนะครับเพราะว่าในการเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าชั้นเรียนหรือว่าเป็นประธานสภานักเรียนเนี่ยมันเป็นการใช้ทรัพยากรบุคคลในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ดังนั้นหลักการที่ผมใช้เนี่ยอย่างแรกคือเราต้องประเมินดูทรัพยากรบุคคลขององค์กรเราก่อนนะครับว่าเพื่อนๆของเราที่มีส่วนร่วมเนี่ยเขามีศักยภาพมีความสามารถมากแค่ไหนเขาสามารถทำงานแบบใดได้บ้างอย่างแรกคือต้องต้องประเมินก่อนนะครับ
อืม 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 ค่ะ
ส่วนในส่วนถัดไปถ้าเป็นการทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยผมจะยึดหลักที่เป็นความถูกต้องเอาไว้ก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเรามาทำงานด้วยกันมันก็มีหลายความเห็นบางคนอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเสมอไปนะครับต้อง
อืม อืม
นอกจากเราต้องยึดหลักความพอใจของทุกคนเราก็ต้องคำนึงถึงความถูกต้องแล้วก็ผลกระทบที่ตามมาด้วยนะครับ
อืม
และคนสุดท้ายนะคะ น้องนันนภัสหงทอง จากโรงเรียนอุทัยวิทยาคมค่ะ
มาถึงในส่วนของกิจกรรมบ้างนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมผู้นำนักประชาธิปไตยของวุฒิสภาด้วยนะคะ ของนันทพัฒน์ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าไปทำอะไรบ้างค่ะ
ในวันที่ไปร่วมกิจกรรมมานะครับ
อืม
ในในภาคเช้านะครับผมก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับภาคทฤษฎีเกี่ยวกับการปกครองของการเมืองของไทยครับ
อืม
ก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่เราใช้แบบว่าทำงานในรัฐสภาอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ซึ่งภาคเช้าก็จะเป็นภาคทฤษฎีครับ มีการทำแบบทดสอบสร้างความสนุกสนานแบบว่าแบบว่าแบบว่าชิงของรางวัลกันอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ส่วนในภาคบ่ายก็จะมีการทำกิจกรรมสภาจำลองครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมรับหน้าที่เป็นประธานประธานวุฒิสภาครับ
อืม อ๋อ ทำมาทำวุฒิสภา <laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนั้นเขาคุยในหัวข้ออะไรกันคะ ที่ประเด็นเข้ามาในสู่การวาระการพิจารณา
ในการประชุมครั้งนั้นนะครับ เราได้มีการประชุมกันในเรื่องของการนำกัญชากลับมาเป็นสารเสพติดครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยครับ
ค่ะ แล้วประเด็นเล่าให้ฟังหน่อยครับ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า เอ่อ แล้วสรุปแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยเห็นว่ายังไงบ้าง เอ่อ เอาฝ่ายแรกที่เห็นด้วยก่อนกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเขามีประเด็นมาถกกันยังไงคะ จำได้ไหมเอ่ย
จากประเด็นที่ได้มีการถกกันภายในการประชุมนะครับ เสียงส่วนใหญ่เนี่ยมองไปมองเหมือนกันว่าเราควรนำเราเห็นด้วยกับการกัญชากลับมาเป็นสารเสพติด เพราะว่าในปัจจุบันนะครับสังคมไทยของ ตอนนี้ได้มีการแบบว่าเปิดเป็นเสรีกัญชาแล้วใช่ไหมครับ ซึ่ง จริงๆเราจุดประสงค์ของเราคือนำมาใช้ในทางการแพทย์แล้วก็การรักษาคนที่แบบว่าให้หายจาก
อืม
การ ป่วยหรือแบบว่า
ค่ะ เอาว่าเป็นรักษานะคะ
ใช่เกี่ยวกับการรักษา
เอ่อเป็นบรรเทาอาการเฉพาะ
แต่ ใช่ครับบรรเทาการ
เฉพาะโรคนะคะ ค่ะ
เนื่องจากว่าสังคมไทยปัจจุบันนะครับ กลุ่มวัยรุ่นบางกลุ่มหรือกลุ่มบุคคลบางกลุ่มอะครับ
อืม
มีการใช้มีการใช้กัญชาเกินขนาดหรือแบบว่าอาจจะขาดความรู้ในเรื่องของการใช้กัญชาเลยทำให้แบบว่าผลกระทบหรือ การที่มีข่าวออกมามันเลยแบบว่าสร้าง ภาพลักษณ์ให้กัญชาดูแบบว่าดูแย่ลงไปด้วยครับ อะไรประมาณนี้
ค่ะ แล้ววันนั้นได้ข้อสรุปว่าก็เห็นด้วยใช่ไหมที่ควรให้นำกัญชากลับเข้ามาเป็นยาเสพติดใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ครับ
อืม
เห็นเพราะในในที่ประชุมส่วนใหญ่นะครับ ลงความเห็นว่าเห็นด้วยกับการนำกลับมาเป็นสารเสพติดอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ อ่ะ แล้วนอกจากสภาจำลองสัญจรแล้วได้ทำกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะ
นอกจากจะมีการแบบว่าทำสภาจำลองแล้วนะครับ ทางพี่ๆทีมงาน
อืม
ก็ยังพาพวกเราไป เยี่ยมชมแบบว่าณห้องประชุม สองห้องใหญ่ที่เขาใช้ประชุมกันจริงๆด้วยครับ
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
ตอนที่ผมเข้าไปครั้งแรกต้องยอมรับเลยว่าสวยงามอลังการมากๆเลยครับ
อืม
มีความรู้สึกทั้งตื่นเต้นและภูมิใจที่แบบว่าในวันในวันหนึ่งเราแบบว่ามีโอกาสเข้าไปยืนในจุดจุดที่ ผู้คนทั่วไปไม่ได้สามารถเข้าไปในที่นั้นได้ง่ายๆ
อืม ค่ะ แล้วเป็นที่ เอ่อ เรียกว่า บริหารนโยบายประเทศด้วยนะคะ ในการถก การทำงานกัน ค่ะ เอ๊ะ แล้ววันนั้นมีการประชุมไหมคะ ได้เข้าไป
วันวันนั้นวันนั้นที่เข้าไปในห้องประชุมนะครับ
อืม ค่ะ
ทางโรงเรียนโรงเรียนของผมเนี่ยเข้าไปทันในช่วงของ การประชุมกันนะครับ แต่จะอยู่ในช่วงของขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือ
อ่า
เข้าไปก็จะมีการนั่งฟังประชุมกันแบบว่าสักแป๊บหนึ่งครับ ประมาณห้าถึงสิบนาที แล้วหลังจากนั้นทางแบบว่าประธานวุฒิสภาก็มีการปิดการประชุมแล้วครับ
อ๋อค่ะ ก็ยังอุตส่าห์ทันเนอะ แต่ก็ไปเยี่ยมชมมันก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ใช่
ที่เข้าไปได้ดูบรรยากาศจริงๆนะคะ ในการทำงานด้านของนิติบัญญัติในการ เอ่อกลั่นกรองกฎหมายนะคะ ของทางวุฒิสภาด้วยค่ะ แล้ว เอ่อ เป็นกิจกรรมหนึ่งวันใช่ไหมคะ วันที่ไป
ใช่แล้วครับเป็นกิจกรรมหนึ่งวันครับ
ค่ะแล้วหลังจากกลับมาจากทำกิจกรรมแล้วค่ะได้นำประสบการณ์ตรงนี้ค่ะมาบอกเล่าหรือว่าทำอะไรต่อไหมคะที่โรงเรียนนะคะ
ได้มีการอ่าได้มีการนำมาสานต่อแน่นอนครับหนึ่งเลยก็คือ จากที่ผมได้เป็นได้รับตำได้รับตำแหน่งเป็นประธานวุฒิสภานะครับในการ สภาจำลองในส่วนนี้นะครับผมสามารถนำมาต่อยอดได้ก็คือการ ที่เราจะทำอะไรแบบว่า อย่างเป็นงานห้องหรืองานของโรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็จะมีการประชุมกันก่อนครับมีการลงความเห็นลงมติกันว่าสิ่งนี้ควรทำไหมสิ่งนี้ไม่ควรทำไหม มีแบบว่านักเรียนคนไหนมีเพื่อนๆคนไหนเห็นด้วยกับในส่วนนี้ไหมมีใครไม่เห็นด้วยกันในส่วนนี้ไหมทำให้เราได้ข้อตกลงกันง่ายขึ้นแล้วก็งานออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ทั้งหมดนั้นนะคะก็เป็นความรู้สึกของน้องๆที่ได้เข้าร่วมโครงการสภาจำลองสัญจรนะคะกับทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะโครงการดีๆอย่างนี้ก็ยังมีต่อเนื่องค่ะวันนี้รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยหมดเวลาลงแล้วดิฉันพัชรินทร์ ยศสำนึกพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ